ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันนอนดึกจนขอบตาดำไม่พอ แถมโดนครูเช็คโดดเรียนจุดๆๆจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย จุ้ยเล่นเกมจะชนะแล้วอีกนิดเดียว นิดเดียวก็ชนะแล้วเว้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยอุ้ยแพ้เลยโลกไว้ แต่และตกใจหมดเลยค่ะแม่ เนี่ยนอนดึกจังเลยฮะ ตี 1แล้วยังเล่นเกมอยู่เหรอเนี่ย นอนได้แล้วนอนได้แล้ว อย่าเสียงดังสิลูก โหแม่หนูตกใจหมดเลยค่ะ เดี๋ยวหนูนอนค่ะแม่ นอนจริงๆนะ ค่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ตี 1ตี 2ยังมาเล่นเกมอยู่อีก ลูกจ้าตื่นได้แล้วจ้ะลูก ลูกจ้า โอ้ยค่ะแม่ ค่ะแป๊บหนึ่งนี่ก็บอกว่าให้นอนเร็วๆ ค่ะ โอ้ย นานตื่นจังเลยล่ะเนี่ยโอ้ยนอนตี 1ตี 2โอ้ย ตื่นก็ได้ เราก็ไม่ได้นอนดึก ฮะ ว้ายตายแล้ว นี่ฉันกลายเป็นหมีแพนด้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god นี่ฉันกลายเป็นหมีแพนด้าแล้วเหรอเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย นี่ นี่ลูกเป็นไรหรือเปล่าฮะ เปล่าค่ะแม่เปล่า นี่อยู่ๆฉันก็กลายเป็นหมีแพนด้า โอ้ my god ฉันรับไม่ได้อย่างแรง เฮ้ย เอายังไงล่ะเนี่ยถ้าแม่เห็นนะแม่ได้หวังด่าเราแน่ แต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็นอนไม่ได้ดึกมากหรอก แค่นอนประมาณตี 4:30นะ <laughs> ไม่ได้ดึกมาก แต่เราก็เล่นเกมกับเฟิร์นนะ เฟิร์นก็ต้องขอบตาดำเหมือนเราไหม ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรีบไปเอาตังค์เสร็จแล้วรีบไปโรงเรียนดีกว่า อย่าให้แม่เห็นนะ ไม่อย่างนั้นแม่ได้งดมือถือฉันแน่ ไป แม่คะหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลูกเดี๋ยวก่อน ลูกลืมเอาตังค์หรือเปล่า เปล่าค่ะแม่หนูเอาแล้ว จ้า โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบที่แม่จะให้ไปหา โอ้โห ดูสิ ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้า ถ้าใครสายตาสั้นนะ มองมาอาจจะนึกว่าหมีแพนด้ากำลังขับรถว้าย เฮ้ย นี่อะไรเหรอเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย คุณกำลังทำอะไร ขี่ชนรถผมทำไมเหรอเนี่ย โอ้ย รถบุบหมด ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เอ๊ะ ลืมไปซื้อของที่ร้านมินิมาร์ทนี่ ไม่อย่างนั้นนะ ฉันก็ไม่มีข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็ข้าวว้าย ขอโทษค่ะ นี่ อุ้ย ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือ เอาข้าวปั้นหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็โคลาหนึ่งเสร็จแล้วก็กาแฟค่ะ เอาน้อง เป็นไรเนี่ย นอนดึกหรือเปล่าเนี่ย พูดยังไงค่ะพี่ หนูนอนดึก โอ้ย ไม่ต้องหวังเลยว่าคนมองเผินๆ หรือเดินผ่านเขาจะไม่รู้ เขาน่ารู้ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ด้านหน้าโรงเรียนและ ขอบตาเราดำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ฉันกลายเป็นหมีแพนด้าร่างสองแล้วเหรอ โอ้ my god ขอเถอะ ขออย่าให้เพื่อนเห็น แต่ว่าทุกคนมากันหมดอย่างเนี่ย อุ้ยลืมไปเลยทำไมฉันไม่ใส่แมสมา มันอาจจะช่วยได้ประมาณ 1% ละมั้ง โอเค เข้าไปทำใจ เฮ้ย ฮะ นี่ เอ้ย นี่เมแกนเป็นหมีแพนด้าเหรอเนี่ย ฮะ เมแกนเป็นหมีแพนด้า เฮ้ยอย่าพูด ฮะ <laughs> เมแกนเป็นหมีแพนด้า นี่ใครมันหัวเราะละเนี่ย เอ๊ะแต่ว่า เฝนน่ะขอบตาดำแบบเราไหมล่ะเนี่ย ไปแต่ละลืมทำงานประวัติส่งคุณครู ทำไงดีล่ะเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย